สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่ม 5 วันนี้จะมาทำการทดลองเรื่องการใช้แม่เหล็กในการดึงดูดแยกสารค่ะ
วัสดุ
วัสดุมีดังนี้ค่ะ 1. ลูกแม็ก 2. ลูกปัด 3. ทราย 4 ที่ขาดไม่ได้เลยคือ แม่เหล็กค่ะ
แล้วไงต่อ
การทำนะคะก็คือแม่เหล็กกับลูกปัดนะคะ อยู่ในทรายถ้าเกิดเราเอาแม่เหล็กไป ถ้าเกิดเราเอาแม่เหล็กไปดูดมันอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้ ใช้เวลาไม่นานนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเอามือ
เอาดูดเสร็จแล้วก็ดึงออกใส่ที่เดิมมันจะแยกสารออกมาได้ยังไง
ไม่ใช่ คือถ้าเกิดเราเอามือหยิบนะคะ มันก็ใช้เวลานานและ อาจจะเกิดการบาดเจ็บ
ค่ะ
แม็กปักมือก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ แม่เหล็กนะคะ ดูดออกได้ง่ายและใช้เวลาไม่นานค่ะ
ดูดเสร็จปุ๊บ ดึงใส่ที่เดิมเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ใส่ใน ก็ไปใส่ ที่อีกที่หนึ่งโอเคก็ถือว่าเป็นการแยกเหล็กออกจาก ทรายได้
ยังมีเหล็กเหลืออยู่ดึงต่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สามารถดึงออกได้หมดเลยค่ะ
โอ้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เร็วมากนี่ก็คือการใช้แม่เหล็กแยก ออกจากสารอื่นโอเคผ่าน